แก้วกาบเงินกาบทองสหชาติร่วมกับพิรุณและปวกเขียวค่ะ มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 2.7 คูณ 3.3 เซนติเมตรค่ะ เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% ค่ะ ขึ้นเรือนกำไลแบบสองขาค่ะ ด้านข้างมีดอกพิกุล ดอกใหญ่ๆทั้งสองด้านนะคะ เป็นกำไลที่ค่อนข้างจะแข็งแรง มีสองขาและมีห่วงเพิ่มขยายให้ด้วยค่ะ เงินแท้ 92.5% มีความแข็งแรงมาก มีความสวยงาม เรือนแบบนี้นะคะจะมีดอกพิกุลดอกใหญ่ๆด้านข้างสองข้างเลยค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะเป็นแก้วกาบเงินกาบทอง จะเห็นว่าพื้นนะคะเป็นกาบเงินกาบทองเต็มเลยค่ะ มองทะลุไม่ผ่านนะคะ และสหชาติร่วมกับพิรุณค่ะ จะเห็นว่าเป็นเส้นสายพิรุณนะคะ มองมุมนี้จะเห็นค่อนข้างที่จะชัดค่ะ และมีปวกเขียวลอยตัวร่วมด้วยนะคะ นำมากลิ้งกับแสงค่ะ จะเห็นนะคะว่าเนื้อแก้วสวยใสไร้ตำหนิค่ะ เวลาลูบไปแบบนี้นะคะ จะไม่มีรอยสะดุดเลยค่ะ เนื้อแก้วใสมากๆนะคะ มองลอดเข้าไปไม่ว่าเราจะมองมุมไหนนะคะ จะเห็นว่ากาบทองที่อยู่ด้านล่างของแก้วค่ะ สะท้อนขึ้นมาให้เห็นชัดเจนนะคะ เป็นกาบเงินกาบทองที่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยค่ะ 2.7 คูณ 3.3 เซนติเมตรนะคะ เป็นเม็ดแก้วขนาดไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กนะคะ เป็นกำไลขนาดกลางค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ ต้องกับแสงนะคะ จะเห็นว่ามีประกายสีทองออกมา เห็นชัดเจนสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ เส้นพิรุณนะคะ จะเป็นเส้นเล็กๆพลิ้วๆอยู่ด้านในค่ะ มองบางมุมนะคะ ก็จะเห็นเป็นเส้นขวางๆค่ะ แต่ถ้ามองบางมุมนะคะ จะเห็นค่ะว่าเป็นเส้นสายที่สวยงาม มีปวกเขียวลอยตัวนะคะ ร่วมด้วยค่ะ แก้วเม็ดนี้นะคะ มีความโดดเด่นและสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วสามกษัตริย์ที่เป็นแก้วต่างตระกูลกันมารวมตัวกันนะคะ อย่างเช่นเม็ดนี้เป็นกาบเงินกาบทอง พิรุณ แสนห่า และแก้วปวกเขียวค่ะ เป็นกำไลที่สวยงามค่ะ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยนะคะ สแกน QR Code บนหน้าคลิปได้ค่ะ หรือว่าจะโทรศัพท์มาที่หมายเลข 062-569-6466 ค่ะ